สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ก็เป็นเช้าของ วัน อาทิตย์นะคะ เป็นเช้าของวันอาทิตย์ เป็นเช้าของวันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคม 2563 เนาะค่ะเนาะ เป็นเช้าที่สดใสนะคะ สดใสดีค่ะ อากาศเริ่มเย็นนะคะ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะเด้อ จ้า ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ไว้เด้อค่ะเด้อ บ่เกินมื้อเดือนเพ็ญสิไปหานะคะ ค่ะ แล้วก็ ชมคลิป 3 นาทีขึ้นไปก่อนเม้น เม้นตามเรื่องราวในคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ มื้อนี้คือเก่าค่ะ เสบียงบุญของเดือนเพ็ญนะคะ ค่ะ เสบียงบุญที่เดือนเพ็ญเตรียมนะคะ เห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะ กวาดกล้องให้เบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ จ้า เพื่อนๆค่ะ นี่เด้อค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะ นี่คือเสบียงบุญที่เดือนเพ็ญสิสะสมกับเพื่อนๆในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ให้เพื่อนๆมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเดือนเพ็ญเด้อค่ะ ได้บุญคือกันเด้อค่ะ เดือนเพ็ญบ่ได้เว้าเล่นเด้อค่ะ ได้อีหลีค่ะ แค่เฮาว่าสาธุ สาธุ สาธุ แค่นี้ค่ะ เฮาก็ได้บุญแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับของเดือนเพ็ญนะคะ จ้า มีหยังแหน่ว่าติมื้อนี้ค่ะ เดือนเพ็ญสิบอกนะคะ ปลาทูค่ะ ปลาทูวันนี้หน้าไม่งอคอไม่หักนะคะ มื้อนี้ได้ปลาทูมาบ่ค่อยงามปานใดนะคะเนาะ บ่ค่อยถูกใจเดือนเพ็ญ ทั้งเบิด 6 ตัว เดือนเพ็ญทอดได้ 4 ตัวนะคะ นอกนั้นท้องแตกเบิดเลยค่ะ เดือนเพ็ญเสียใจมาก <laughs> แต่ก็ 4 ตัวนี่โอเคอยู่ค่ะ แต่อีก 2 ตัวบ่ได้นะคะ แต่ว่าเผอิญว่ามื้อนี้พระเพิ่นก็อยู่บ่ครบพอดีนะคะเนาะ เพิ่นสิไปกฐินอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงกฐิน พระเพิ่นก็เลยไป คิดว่าคงสิไปสององค์นะคะ <coughs> ก็เลยเดือนเพ็ญก็เลย พอดีปลามันบ่งามสองตัว เดือนเพ็ญก็เลยเอาแค่สี่ตัวเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เอาคัดที่สวยงามเนาะค่ะเนาะ อันที่บ่งามเฮาก็บ่เอาเนาะค่ะ เพื่อนๆขาเนาะ <laughs> จ้ะ พอมีปลาทูแล้ว เฮาก็ต้องมีข้าวเหนียว แก้ว ข้าวเหนียวเขี้ยวงูจ้า เดือนเพ็ญมื้อนี้ใส่กล่องหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก ข้าวเหนียวเขี้ยวงู เป็นเม็ดไผเม็ดมันนุ่มค่ะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ นี่นะคะ ต่อมาค่ะ แทนน้ำนะคะ แทนน้ำของเดือนเพ็ญคือ นมตราหมีรสน้ำผึ้งค่ะ เห็นบ่คะ เพื่อนๆค่ะ รสนี้แซ่บๆเลยค่ะ โฆษณาพร้อมเบอร์ค่ะขนาดพะนะ <laughs> <laughs> ต่อมาค่ะ เห็นนะคะเพื่อนๆคะ เห็นอย่างบ่คะ กล้วยของเดือนเพ็ญอีกแล้วค่ะ กล้วยหอมน้อยนะคะ คือเก่าค่ะ กล้วยของเดือนเพ็ญนั่นแหละค่ะ เผอิญว่าเดือนเพ็ญมันยังเหลือหลายอยู่นะคะเนาะ เดือนเพ็ญก็เลยใส่ไป เพราะว่าเดือนเพ็ญก็กินบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยใส่บาตรไปจังซี่นะคะ แต่ที่จริงเดือนเพ็ญก็ตั้งใจใส่บาตรนั่นแหละค่ะ ใส่จังหันเลยนะคะเนาะ เพราะว่าเพิ่นแซ่บค่ะ หวานกำลังพอดีเลยนะคะ บ่หวานคักนะคะ แต่ว่าหวานกำลังพอดีแบบแซ่บนะคะ เพราะว่ามันบ่แม่นกล้วยหอมที่ลูกใหญ่ๆที่มีกลิ่นแรงๆนะคะ อันนี้คือกล้วยหอม กล้วยหอมทางภาคอีสานนะคะ เนาะค่ะเนาะ จ้า นี่ค่ะ เห็นบ่คะ คือเสบียงบุญที่เดือนเพ็ญเตรียมในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่เห็นคะ เห็นบ่ ซูมลงไปอีกนะคะ เวอร์ซันนี่ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เม้นอนุโมทนาบุญกับเดือนเพ็ญ แค่นี้ก็ได้บุญแล้วค่ะ เดือนเพ็ญเฮ็ดคลิปทุกมื้อนี่เฮ็ดด้วยความจริงใจนะคะ เฮ็ดมีสาระค่ะ นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ เป็นคนที่แบบว่ามักเฮ็ดทุกคลิปนี่เฮ็ดด้วยความจริงใจนะคะ <laughs> อีหลีค่ะ เพราะว่ามักนะคะ มักทำบุญค่ะ มักทำบุญ มักหาเห็ด มักต้นไม้อีหยังประมาณจั่งซี้นะคะ ที่เดือนเพ็ญเฮ็ด มีอยู่สามคลิปนะคะ แล้วก็มักไปลงทานอีหยังซี้ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปลงทานอีก เดือนเพ็ญก็สิถ่ายมาให้เบิ่งนะคะ ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งว่าโรงทานสายวัดป่านี่เพิ่นแนวใดแหน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเดือนเพ็ญทำบุญนี่ตอนนี้อยู่สายวัดป่าค่ะ ก็ทำทุกสายนั่นแหละค่ะ แต่ว่าบ้านเดือนเพ็ญมันติดอยู่วัดป่าพอดี เดือนเพ็ญก็เลยไปทางสายวัดป่าเนาะค่ะเนาะ วัดบ้านก็มีค่ะ เดือนเพ็ญก็ไปอยู่ แต่ว่าไปบ่ค่อยบ่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นคนอยู่คนละหมู่บ้านนะคะ เพิ่นก็เลย เพิ่นอันนั้นเพิ่นมีเพล เพิ่นฉันข้าวสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าของสายวัดป่านี่เพิ่นฉันข้าวเทื่อเดียวจ้ะ นี่ล่ะค่ะ จ้ะ ย้านเพื่อนๆบ่ฮู้ซั้นดอกว่า ก็เลยบอกเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ บอกให้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ขอให้เพื่อนๆนะคะ สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง อีหยังซี้นะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะเนาะ คิดสิเป็นยูทูบเบอร์ก็ให้ได้เป็นยูทูบเบอร์นะคะเด้อ มีโฆษณาเข้ามาหลายๆนะคะ แล้วก็ได้ทรัพย์หลายๆ ได้ชั่วโมงพอเร็วๆเนาะค่ะเนาะ จ้า ทุกอย่างก็ขอให้มีแต่ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ สาธุ สาธุ สาธุด้วยจ้า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเนาะ สวัสดีจ้า